ให้ดูนะ
คันนี้ห้าชีวิตนะครับ
ถ้าใครเขียนเลขแปดอย่างเนี้ยนะ
ห้าเก้าสองเนี่ยไปซื้อ
ถ้าใครเขียนเลขแปดได้อย่างนี้นะจำไว้เลยนะตัวนี้นะถ้าใครเขียนเลขแปดธุรกิจจะไม่ยากจนเลย อืม เขาเรียกว่าไข่สองใบมารวมกันหรือศูนย์สองตัวมารวมกันนี่นะจำตัวนี้ไว้เลยนะ
คิดดูนะรถสองคันนี่นะครับ
อืมเนี่ย
ลงท้ายด้วยเก้าสอง
เออ เลขเงินไม่อยู่
จะไปซื้อละ จะไปซื้อเลขแล้วล่ะ
เก้าสอง
อาจารย์ครับ ขอเชิญที่อ่างสักนิดเถอะครับ
เออนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันก่อกำเนิด
เอารถไปไหม รถไปถึงแป๊บกลับเลย
ขุนพลเจ็ดดาวทีมงานคนไทยหัวใจพ่อห้าชีวิต
ไม่ไกล โอ้ไม่ใช่สิบเมตร
ที่นี่ครับ ที่บ้านของผู้อาวุโสของเราวินัยโตสงวน
ร้อยสามสิบเมตรมาน้องมา
นะครับหรือวินัย แสลงพันธ์
ผมกล้าพูดว่ามีลูกนะสิบปีมันยังเลี้ยงเราไม่ได้
นะครับ วันนี้ห้าคนที่เราคิดไว้ว่าจะมาเจอกันที่ดีเอ็นเอ
ยี่สิบปีก็ยังเลี้ยงไม่ได้พอสามสิบปีลูกไปเลี้ยงเมียเลี้ยงลูก
ในงานผ่าทางตันกัญชา
แต่ผมปลูกต้นไม้ปีเดียว
ก็เจอแล้วนะครับ
เลี้ยงผมแล้วฮะตอนนี้
เจอ เราก็ได้ถ่ายรูปไว้เรียบร้อยแล้วหน้าที่ตรงนี้
มาเลย มาเลยน้องมาดูระบบน้ำ
นะครับพอดี ไม่มีเน็ตเดี๋ยวขอนำขึ้น
เกษตรกรเขาอยู่ปุ๊บ
นะครับเป็น YouTube
ที่เนี้ยนะฝั่งเนี้ยผมจะปลูกบ้านเป็นที่พักปลูกต้นไม้ไผ่ที่สวยงาม
อืม ให้เป็นกำลังใจกัน
ขัดด้วย ไม้เท่ลายสองน้องรู้นะ มีหลายสี
อืม
ไม่ให้ล้ม
สี่เดือนได้ได้เงินเดี๋ยวต้อง
สี่เรือนได้เงินเนี่ยเนี่ยที่จะได้เงินแต่ผมไม่มีท่อ
ต้องปักหลักปักเสา นี่อ้อยขันน้ำ
ท่อต้องท่อแบบนี้ แต่เราได้เงินนะ
อืม
แล้วอีกไม่เราก็จะหักตะไคร้ได้ทุกวันนะเนี่ย
หักหักแล้วบิดใช่ไหม
นี่บิดอย่างนี้
อ่าบิดมาผมผมขอหนึ่ง
อืม
อืม
หนึ่งเรื่อง
เนี่ย
ผมจะไปปลูกไว้
นี่หน่อยตัดตรงนี้หน่อย
อืม
กิโลละสิบห้า แล้วกอละหนึ่งกิโล
อืมตอนละหนึ่งกิโล
เออแล้วปลูกไว้ตั้งสี่ห้าพันกอ
อืม
ทีนี้ถ้ากอหนึ่งกิโลเนี่ยถ้าเราไปหักเหลวนี้เล็กๆเขาไม่ซื้อ จะได้นี่ไงพอเขาหักเป็นงี้หมดเลยเหลวหมด
นุ่นน้องทั้งสอง
ใบก็จะเสลดเยอะ
อ๋อ
แยกเป็นทั้งหมด สามรุ่นด้วยกันนะครับ วันนี้พี่วินัยจะไปโชว์น้ำ เศษนะนอกจากเมดินแล้วก็น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆนะคนคนเดียวดูแลที่เป็นสิบกว่าไร่รดน้ำ
ฮะ
นี่ฮะมิก เราตัวจริงมานี่ฮะมิก
นี่ ฉะนั้นประเดี๋ยวมันจะเต็มไปด้วยผักบุ้งผักโป่ง บัวแล้วก็แม่พันธุ์บัวทีนี้บัวที่เราจะควักขายให้เร็ว เงาที่ซ่อนอยู่เนี่ย
อืม
แล้วจะเกิดจากนี้เนี่ยเห็นไหม จะเกิดเยอะแยะเลยสามารถที่จะทำเป็นสายขนมจีนขายก็ได้
อะไรมันหอยเลยนะ
โอ้ไม่ใช่หอย เงินหมด เป็นไงฮะสี่เมตรชนสี่เมตรจะเดินยังไงก็เปียกหมด นี่คือระบบน้ำเดี๋ยวก็ดูนะพอขึ้นมานี่สองบาท
ไม่ท่อดำเฉยๆ
อืม
ฮะ
ท่อดำธรรมดา
ใช่ครับผมแทงเข้าไปใน
ห้าชีวิต
โอ้ยของผมเขาตัดทิ้งกองเป็นภูเขาเลย
นี้เลย โอ้ผมแทงไปในนี้เลยเอาหน่อยเพราะว่าเวลาผมไม่ทำผมจะได้บอก ประหลาดครับถ่ายตัวนี้ไว้หมดนะชุดละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สิบบาท
แบบเนี้ย
ทั้งเราทั้งอะไรนะ
บอล
ใช่ไม่ไม่ไม่หวง
นี่บอลไม่คันนะบอลพวกนี้
ได้ครับดูเตาถ่านนิดนะฮะ เพราะว่าเวลา
โซลาร์เซลล์
แต่เย็นนี้ยาย
เออนะวัยแปดสิบกว่าครับ
ยอดเลย
เซียนเผาถ่านนะฮะ
ยาย มาถ่ายรูปด้วยหน่อยหน่อยแล้วยายจะทิ้งออกมาเลยเร็ว
โอ้เจ็ด
ยายขอโทษหน่อยเร็ว
เจ็ดชีวิตเจ็ดชีวิต
โอ้เขาจะรีบไปจ้ะมาเร็วยาย
โอ้ ชีวิต
ยายยกเสื้อหน่อยยกเสื้อหน่อยประเดี๋ยวนมออกยาย อุ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ออกหรอก
โอ้ไม่ออกยังไงมายายลุกหน่อยเร็วมา
นุ่งเสื้อสองชั้นยังออกได้ยังไง
ไม่เป็นไร
โอ้
ค่อยๆออก
ใครจะไปบอกยายใครจะไปบอกยายว่าไม่ออก
โอ้ย หายไปทาง
มาหน่อยเร็ว
จากห้าชีวิตกลายเป็นเจ็ดชีวิตได้เลยนะครับ
เต็มออกมาหน่อยเร็วมาถ่ายรูปรวมกันหน่อยเร็วครับนู่นท้ายท้ายที่ปล่องมันจะต้องเอาตัวนี้ครอบ
อืม
นี่นะ มันถึงจะไม่ไปเดือดร้อนชาวบ้าน เออแล้วเอาไปใช้อะไรล่าหญ้าก็ตาย
ผสมน้ำฉีดพ่นได้
ใช่แต่ไม่ต้องสวมน้ำเลยลุยเลย
เป็นยาก
นี่ฮะจากห้าชีวิตขยายผลมาเป็นเจ็ดได้ยังไงครับ
โอ้
เออ
ขุนพลเจ็ดดาวเลยครับเจ็ดคนนะฮะ
ข้างข้างหลังนี่หกสิบนะฮะ
อ่ารวมอายุนี่ก็โอ้โห
ไทย
สองสามร้อยนะฮะ
อืม เอานะ
ครับ
วันนี้ผมดีใจมากนะฮะที่มี
ขุนพลเจ็ดดาว
นะขุนพลเจ็ดดาวที่มาจากเชียงใหม่ มาจากบ้านหมอ
วันนี้ยี่สิบสี่เมษายนสองห้าหกห้าครับเวลาใกล้หกโมงเย็นนะครับ
เออ ใช่ครับแล้วมาจากอำเภอขามทะเลสอทั้งหมดอยู่ที่นี่มาอยู่ในทีม งานของการแก้จนสร้างคนสร้างชาตินะสร้าง